เดี๋ยวนี้นะฮะ เดี๋ยวจะพาไป ตลาดที่ระยอง แต่ที่เนี่ยมันมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่า ตลาดตรงระยองเนี่ยฮะ ของถูกมาก และทีนี้เมื่อวานได้ไปซื้อ ดับเครื่องก่อนนะ เมื่อวานได้ไปซื้อปลาทอดมาตัวหนึ่ง ซึ่งจากราคาปลาสดเนี่ย มันจะอยู่ที่ตัวละประมาณตกละยี่สิบบาท ปลานิลนะครับ ตกตัวละยี่สิบ แล้วเขามาทอดแล้ว ขายตัวละยี่สิบห้าบาท ผมก็ถามเขาว่าทำไมถึงขายถูกขนาดนี้ ได้กำไร ไม่แทบไม่ได้เลยดีกว่า แทบไม่ได้กำไรเลย ทีนี้ เขาบอกว่าอยากให้คนกินน่ะ มีความสุขในช่วงที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ ค่าของอะไรก็แพงหมด อยากให้คนกินได้ของถูกแล้วได้ของดี ผมก็เลยว่าตัดสินใจว่าวันเนี้ยผมอ่ะจะไปซื้อปลาร้านเดิม แล้วก็จะซื้อในราคาที่ปกติ จากที่เขาขายยี่สิบห้าก็ให้เขาสักห้าสิบประมาณนั้นนะฮะ ตอนนี้จะจะดึกแล้ว สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ พี่หมอไวจ้า พี่เมย์ งอนแล้วหนูกำลังเหงา ยังไม่ได้กลับบ้านเลยเนี่ย อาบอาบน้ำเสร็จ ใคร พี่เมเม่เหรอ อ่ะเดี๋ยวผมไปตลาดเลยด้วยกัน เดี๋ยวพาไปตลาด ตลาดอยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง ของถูกมาก ไป
ไม่เดี๋ยวเปิดประตูให้ด้วย
และทีนี้ มันไม่ได้มีแค่ปลาอย่างเดียวนะ เขาจะมีโรตีใหญ่ๆอ่ะ คือที่นี่ของค่อนข้างจะถูกมากเลย เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปกัน พาไปชม ตอนนี้ตลาดอยู่ระยองนะฮะ นี่เราแว้นไป มันตลาดอยู่ใกล้ๆ นี่ไง
อีกเดี๋ยว
อะไร ยางแบนเหรอ
ไปเลย
อะไร
เห็นนะ
เออ ยางแบน ยางแบน ไปเปลี่ยนคัน ไปเปลี่ยนคัน
ไปเอาไปเอาอีเขียวมาดีกว่า
อ่า ตอนนี้เกิดรถยางแบนนะฮะ ไปเปลี่ยนรถก่อน ให้เตรียมรถ เตรียมรถ ขับคันยางแบนนี้
อีเขียวยางแตกไม่เมื่อกี้
มาเข้ามาเข้าไปเอามาใหม่ ไปคันใหม่มา แหลมฉบังฝนตกหนักเลยตรงนี้ <coughs> ไม่ ไม่มีเลยนะครับ มีแต่แบบ ปล่อยๆ ตอนเมื่อตอนบ่ายๆฝนตกปล่อยๆ
เฮ้ยประวัน
อืม
เฮ้ยอย่ามาถ่ายถอดเสื้ออยู่
<laughs> พี่จะได้พี่จะได้ อืม ไม่ต้องพูดได้แต่ยินเสียงลม <coughs> ได้ยินแต่เสียงลม นะฮะ ปลาตามตัวหนูละหนึ่ง หายมาจากบ้านสองชั่วโมง พี่หมอไปไหนมา อืม แหลมฉบังฝนตกหนักเลย อันนี้อยู่ตรงตาขันนะฮะ อยู่ตรงตาขัน สวัสดีพี่อาริยา เดี๋ยวจะพาไปดูตลาดตรงนี้นะฮะ ครับพี่ออนนี่ ไปทำสวยมาสิอวดอยู่ พี่เมเม่ พี่เมเม่หายไวๆนะ หายหรือยังพี่เมเม่ อืม ไป ประตูจงเปิด
ประตูจงเปิด
<coughs> เปลี่ยนคันแล้วนะฮะ อืม ไป เปลี่ยนคันแล้ว เออ ไป
ปิดเกมมันแข็งยังวะ
<laughs> เฮ้ย ไม้ไม่ปิดประตูอะ
ไม่ปิดตัว
มึนนะ
โอ้
เฮ้ย เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะ มันเอาลงไม่ได้เหรอ
โคตรแข็งอะ เดี๋ยวนะ
มันเอาลงยังไง
นะกลางพักเท้าไม่ออกเฮ้ย
<chuckles>
พักเท้าเอาไม่ออก
อ้าวทำไมอ่ะ
อ่าฮะ อ๋อ มีอาการอะไรอะดิ
ทำไมพักเท้าไม่ออก
ไม่พี่มันแข็งแข็ง
เดี๋ยวกันนะ
เอาก็ลงรถมานั่นก่อนดิ อะไรวะแล้วมันเช็ครถกันยังไงวะ
ไม่มันแข็งอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่ปกติมันต้องออกได้เนี่ยอ้าวก็แค่กดเข้าไป
นะฮะ
โทษทีผม
โอ้
อืม <chuckles> โอ๊ย กว่าจะได้ไป <chuckles> กว่าจะได้ไป
ทีมงานคุณภาพ
<laughs> อยู่ดีทั้งนั้น ไปแล้ว แต่ตลาดอยู่ไม่ไกลฮะ ไปครับไปเดี๋ยวดูทางนิดนึง นี่ <chuckles> เดินไปเถอะ <chuckles> สู้ กูไม่ได้เด็กน้อย
เหยียดตรงนี้จะหาย
แล้วไปแล้ว
ร่างกายต้องการแรงปะทะมากไปก่อน เอาไปไปก่อนเลย
แล้วทำไมเราไม่ไปอ่ะ
คันหลังมาก่อน มาจอถึงขนาดนี้แล้วบอกไปก่อน
โอ้ยผมจะทรง
โอ้โหผมเสียทรงเลย แค่หน้าเอาเกงมาทำสี เนี่ยวิ่งผ่านเกงหน้า
นี่นะฮะใกล้จะถึงแล้วตอนนี้
เพิ่งออกมาปากปากซอยบ้าน
<laughs> ตอนนี้ขาดอีกสองไฟแดงจะถึงแล้ว สวัสดีพี่ๆที่เข้ารับชมด้วยนะครับ ทั้งชมสดและชมย้อนชมย้อนหลังนะถามว่าตอนนี้เรากำลังจะไปไหนตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปตลาดซึ่งตลาดที่เนี่ยจะมีกลุ่มแบบพ่อค้าที่แบบว่าขายของถูกๆนะฮะขายของถูกแล้วก็ เพื่อที่แต่เดี๋ยวเราไปถามสัมภาษณ์พ่อค้าดีกว่าว่าทำไมเขาถึงขายราคาถูก นะเดี๋ยวเราไปเราไปคุยกับเขาดีกว่า ปลา ปลาทอดตัวหนึ่งอะครับจากปกติแล้วอะ ถ้าเป็นปลาสดจากปากบ่อจะตกตัวละยี่สิบ ยี่สิบสามบาท แต่เขาเอามาขายในราคาตัวละ ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทนี่คือพร้อมทอดพร้อมพริกน้ำปลา พร้อมถุงแล้วผมก็ถามเขาว่าได้ค่าที่ <laughs> มีค่าที่ยัง
พร้อมพร้อมสูง
ก็คือแบบ ทำไมเขาขายถูกขนาดเนี้ยเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่า เดี๋ยวไปไปสัมภาษณ์พ่อค้าเลย
พร้อม พร้อมฉุก
นะฮะ เอากำไรจากตรงไหนมาก่อน นอกจากจะเป็นพวกอ่าของอ่าอะไรนะกับข้าวแล้วยังมีเป็นพวกของหวานด้วยนะ โรตีอ่ะโรตีอย่างใหญ่เลยยี่สิบบาทเดี๋ยวไปดูกัน ตลาดที่นี่ฮะระยองชื่อตลาดอะไรนะ
เออ
เป็นตลาดเปิดใหม่
เออ
นะฮะ
ยังไม่รู้ชื่อ
อยู่แถวๆนี้
อยู่แถวแถวบ้านดอนแยกบ้านดอนบ้านดอน
นะ อ่า <laughs> เขาไม่รู้จักหรอก <laughs> ไหนว่าใกล้ๆไม่ไกลฮะ ไอ้ความหมายเป็นอย่างไร ไม่ อ่ะเนี่ยจะถึงแล้ว เลยไฟแดงนี้ไปก็ถึงแล้วฮะ สองไฟแดงสองไฟแดง ในยุคที่ข้าวยากหมากแพงขนาดนี้แล้วยังมีคนที่ เอ่อเขาเรียกอะไรอะใจดี มี มีความเห็นอกเห็นใจกันอย่างเงี้ยมันน่าชื่นชม ไกลไม่ไกล อ่าถึงแล้ว ถ้าร้านปลาไม่มานี่ฮาเลยนะ <laughs> ถ้าร้านปลาไม่มาขายนี่ฮากากเลยอ่ะ เอาฮะถึงแล้ว เป็นตลาดเล็กๆตลาดไม่ใหญ่
ตลาดศรีระยอง
อ่า แบบนี้ก็ได้ <coughs> ถึงแล้วตอนนี้ ไม่เป็นไรมีโรตีปลอบใจ <coughs> เฮ้ยแสดงว่าพี่เมเม่นี่รู้รู้ตั้งแต่ต้น อืม อืม สวัสดีฮะ เดี๋ยวไปร้านตรงนี้ก่อน ไปหาแล้วก่อนสแกนก่อน ร้านปลาอยู่ซอยไหนวะ ซอย
ซอยท้าย
นี่นี่ร้านนี้ซอยนี้ นี่ <coughs> เฮ้ย <coughs> มาปะเนี่ย ไม่มา <coughs> ร้านปลาไม่มา เนี่ยร้านปลาอยู่ร้านนี้
เออ
จำได้ร้านปลาอยู่ร้านนี้ ร้านปลาไม่มา
ไปไปโรตีก่อน
เหยา <laughs> เหยาเลยอ่ะ
สามแปด
ร้านปลาไม่มา
จบแล้ว
โอ้ยอุตส่าห์จะแบบจะพามาดูร้านปลาสักหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีโรตีปลอบใจอ่ะเดี๋ยวพาดูโรตี <coughs> ว่าแล้วเดาไว้แล้ว <laughs> มันตังหงิดตังหงิดใจ <laughs> แหม ไปไปดูโรตีกันดีกว่า ร้านปลามาไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวถ้าผ่านมาเดี๋ยวจะแวะมาดู นี่ <coughs> โรตีคมแฝก นะฮะ ทำไมเราต้องทำใหญ่ขนาดนี้ด้วยอ่ะ ทำไมต้องทำใหญ่ขนาดนี้ด้วย
อยากให้ลูกค้ากิน
อยากให้ลูกค้าอิ่ม
ได้ตีกันได้ไง
ๆเออ
เออเขาทำเขาก็ตีกันไม่ได้อีก
<coughs> เมื่อวานผมมาซื้อไปแล้วรอบหนึ่ง
ค่ะ
ใหญ่ แล้วทีเนี้ยผมก็แบบ ปกติอ่ะ ใหญ่ขนาดเนี้ยมันต้องแบบ หลักสักสามสิบแล้วนะ แต่นี่ขายถูกมากเลยเดี๋ยวดูดิ อันเบลเลอร์เลยเอาเอาเอาอันนึงเอาเอาอันเนี้ย <coughs> บินเอาปะ
โอ้
<coughs> เอาดิ
เอา
อ่ะ <coughs> ดู เดี๋ยวมีกับข้าวร้านนู้นอีก เดี๋ยวพาไปดูกับข้าวร้านนู้น มันขายถูกมากเลยนะ
ไหมคะ
อา เอา สอง อัน อา แยมนมสตรอเบอร์รี่ <coughs> นี่ อันนี้เขาเรียกตลาดอะไรอะ?
ตลาดศรีระยองค่ะ
ศรีระยอง
ค่ะ
นะ อยู่ตลาดศรีระยอง
ปกติอาจจะมีข้าวเกรียบปลาทำป้ายด้วยนะทำเองแต่วันเนี้ยเราหยุด
อืม อืม เขาหยุด
ทำเองเหมือนกันแต่ว่าพรุ่งนี้ถึงจะทอดวันนี้มาขายหมด
อ๋อ ปลาขายขาดทุนว่ะ วิน อืม ปลาขายขาดทุนมาหลายวัน เออ อืม เดี๋ยวรอตังค์ทอนพี่ไปดูกับข้าวก่อน
ได้
เดี๋ยวไปดูกับข้าวร้านนู้น ถุงละ สามสิบ บาท เมื่อวานผมก็ซื้อไปอร่อยมากเลย หอย โอ้โฮ อืม <coughs> โอ้ หอยถุงเบ้อเร่อเลย สี่สิบ บาท <coughs> หอย หอย วิน เอาหอย ตัวเบ้อเร่อเลย ทำไมขายถูกอย่างเงี้ย ทำไมขายถูกจังอะพี่
รับมาไม่แพงเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ช่วยกัน ไป
ขอบคุณครับ
ครับ
ได้มาแล้วสองอย่าง
<coughs> สองอย่าง หอยโถ ตัวเบ้อเร่อเลย สี่สิบ บาท แน่ นี่หมึก
ไปหมูย่างจ้า
สิบบาทสิบบาท อืม มา มายาย
ได้ไหมคะ ถ่ายหนังเหรอ
ฮะ
ถ่ายหนังเหรอ
เออ ถ่ายกับข้าว ถ่ายกับข้าว
เอาอะไรนะคะ เอา
ถุงละกี่บาท <coughs>
ถุงละสามสิบมีสี่สิบมีสองสามอย่าง
ถุงละ สามสิบ บาท
จ้า
ทำไมถูกจังอะ <coughs> แล้วเรา
ก็อยากขายอ่ะ
เรามีกำไรไหม พอมีไหม
มีกำไรถ้าขายหมดถ้าขายเหลือไม่มีกำไร
ขายหมด เหลือก็เป็นกำไรคือเรากินเอง
เรากินเองไม่เหลือด้วยขาดทุนด้วยเพราะว่าถ้ามันเหลือเยอะก็ไม่ได้ทุนไม่ได้กำไร
อ๋อ
แต่ทำไงได้แต่ก็ต้องขาย
เหรอ
ได้ค่ะ
เนี่ยเนี่ยมีเนี่ยสี่สิบ
เออ
ไม่ใช่แค่อยากขายอย่างเดียวอยากได้กำไรด้วย
แล้วก็นี่สี่สิบ
เมื่อวานซื้ออันนี้ไปกิน ไก่อันเนี้ย อร่อยมาก
วันนี้คืออะไร
ฮะ
หมูวันนี้คืออะไร
เอาอะไรดีป้า
เอาเคยกิน
ขาหมูสิอร่อย
เอาขาหมู
ได้
ก็มีแกงเป็ดด้วย
แล้วมีแกงเป็ดด้วย
แกงเป็ดคืออะไรอะ
เนี่ยค่ะ
แกงเป็ด
อ๋อ
แกงเป็ด
หน่อไม้อันนี้
อันนั้น
เป็ด
เข้าใจ
<coughs> ไม่ไม่ไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อย
กินไม่เป็น
แล้วก็มีต้มต้มจืดแกงเขียวหวาน
อ๋อวินเอาอะไรเอาข้าว
เอาปะ
เอาดิ
ข้าวเปล่า
ก็เราสามคนไง
กี่ถุง ข้าวเปล่าสามถุง
คนละถุง ก็เราต้องหยิบให้เขาเขาหยิบไม่ถึง <chuckles> เขาหยิบไม่ถึงเอาข้าวข้าวหอมไหมข้าวหอมไหม
เอาแล้ว <laughs> ไหน
<coughs>
ข้าวหอมห่อเล็กหนู
อ๋อ
ข้าวหอมหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
อ้าวเนี่ย เอาแคบหมูอัน
ครับอะไรอีกไหมจ๊ะ
พอละ ไม่มีเศษแล้วมีใบพันว่ะเอ็งมีเศษปะ
ไม่มีเลย
มีมีเศษมาไหม
ไม่มีพกไม่ได้พกเงินสด
มีแบงค์พันได้ไหม
ได้ค่ะไม่เอาตังค์ทอนได้ไหม
อ่า <laughs> นี่ ช่วยกัน
สี่สิบ แปดสิบห้า
อ่า
ซื้อคั่วกลิ้งถุงที่เดี๋ยวแถมนี่
อะ อะไรนะ
ซื้อคั่วกลิ้งอีกถุงดิยายแถมนี่ นี่นะคะนี่คั่วกลิ้งอยู่นี่เดี๋ยวจะตัก
อ๋อ
ได้แบงค์แบงค์มา
ซื้อไปแจกใครดีวะ
พี่
สาวๆสวยๆก็แจกไปเลย
อืมอืม
จะแถมแล้วนะคั่วกลิ้งไม่ได้กิน
แบงค์พันมีไหม
จะซื้อหรือเปล่า เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็จะออน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแรกเดี๋ยวแรก
ซื้อไปให้ใคร
เอามาเอามามาคั่วกลิ้งอันนี้แถม
<coughs> มันก็อยากเอาแต่ เอาไป <chuckles> เอาไปแล้วมันกินไม่หมดไง
เอาไม่เอา กินไม่หมด
แปดสอง
อืม <coughs> ตายมาได้หอยแทน
ไหนแล้วของเขาอยู่ไหน
นะฮะ
โน่นน้องถือไปแล้ว
ครับ
ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรยายไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ เอายายให้ขอบคุณครับยาย
จ้า
<laughs> ยายให้ ดูกำไรก็ไม่มียังจะแถมให้อีก
เรียบ
เออ
อันนี้ช่วยซื้อบ้าง
พันพันทุนนี่แม่ต้องการที่เสียนะ
อืม
ไม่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 
อืม
ยายใจดียายอยากแจก
ยายใจดี มาตังค์
ครับก่อนหน้านี้ไม่ค่อย
เขานับยัง นับ <laughs> นับก่อนดิ
ยังยัง
นับก่อนดิ เก้าร้อยป่ะ
อะไรไหมคะดูกันจ้า
เก้า อืม ไป เดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวพามา ร้านปลานะฮะร้านปลาทอด <laughs> น่าจะขาดทุนหลายวันจริงๆอ่ะ <laughs> ไม่มาเลยครับวันนี้ <coughs> มีกุ้งเผา กุ้งเผากุ้งเผา เอ้หอยเว้ยวินหอยหวาน อ่า <coughs> จบเลยร้านปลาไม่มา <coughs> เดี๋ยวมาดูว่า เราได้อะไรบ้าง นะฮะมา เรามีอะไรบ้างเนี่ยในเนี้ย
มีแคบหมู
นี่
กับข้าวแล้วก็โรตี
โรตีแผ่นใหญ่ๆดูดิ แผ่นเท่าแขนน่ะ ดูดิแผ่นเท่าแขนเลยยี่สิบบาท ยี่สิบบาท หอยตัวใหญ่ๆสี่สิบถุงหนึ่ง <coughs> นะฮะไปกลับบ้านแล้ว งั้นเดี๋ยวก็รายนี้ก็เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวไว้ถ้ารอบหน้าถ้าร้านปลามาขายอ่ะเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์กับที่ขายปลาทอดนะฮะ เดี๋ยวไว้รอบหน้านะรอบนี้เฟลนิดนึงมาไม่เจอ นะครับเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้าเลยแล้วกันผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน นะครับขอบคุณมากๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้าสวัสดีครับ